ต้องเป็นของพี่ก่อน
พี่แสง
พี่เองจ้ะ
พี่แสงจะทำอะไรอะ
เป็นของพี่เถอะนะโอลิเวีย แล้วเช้า พี่จะไปสู่ขออากำนันด้วยตัวของพี่เอง
บ้า พี่แสงต้องบ้าไปแล้วแน่ๆเราเป็นพี่น้องกันนะ
พี่ไม่ได้บ้า เราเป็นแค่ญาติห่างๆทำไมน้องโอลิเวีย จะมีพี่เป็นผัวไม่ได้นะจ๊ะฮะมานี่ มายอมเป็นของพี่ดีๆดีกว่ามานี่
ห้ามเข้าเว้ย บอกว่าเข้าไม่ได้ไงวะ ใครวะ ไอ้กระจอกพบ กล้าดีไงชกกูเนี่ย
กล้าดีไง มาทำไม่ดีไม่ร้ายคุณโอลิเวีย เป็นไรไหมครับ
คุณพ่อต้องจัดการพี่แสงให้ลูกนะคะ
พ่อว่าลูกยกโทษให้แสงเขาสักครั้งเถอะนะ
คุณพ่อ
ก็มันบอกว่ามันเมา
ทำผิดแล้วอ้างว่าเมา มันไม่มักง่ายไปหน่อยเหรอคะ
เรากำลังจะทำงานใหญ่นะ อย่าให้เรื่องแบบนี้ทำให้งานเสียสิ ถือว่าพ่อขอกันแล้วกัน
กำนันครับ ถ้ากำนันไม่ลงโทษคุณแสงเลยเนี่ย ผมเกรงว่าคนจะคอรหากำนันเอาได้นะครับ
แล้วจะให้ฉันลงโทษหลานชายฉันยังไง
ข้าว่าเราลงโทษโดยการให้หลานกำนัน รีบออกไปตามล่าตัวนางมาไฟกับหมวดกล้ามาให้เราโดยเร็วที่สุดดีไหม
เอาตามที่อาจารย์ว่ากันแล้วกัน ได้ยินแล้วใช่ไหมแสงว่าต้องทำไงบ้าง
ครับคุณอา ผมจะไปตามล่าไอ้กล้ากับน้ำไฟมาให้คุณอาเพื่อเป็นการไถ่โทษครับ หวังว่าน้องโอลิเวีย จะไม่ถือโทษโกรธพี่นะจ๊ะ
BugabooInter